เจอกันอีกแล้วครับ กับคนคลั่งบอลประจำวันที่ 29 เมษายนครับสำหรับเมื่อวานครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับ3คู่ที่ให้ไปครับกินเต็ม2คู่เสียเต็ม1คู่ครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับกับตัวที่เสียเต็มไปเมื่อวานครับคู่แรกครับเมื่อวานครับโบคุมเจอกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้ครับให้ต่อโบรุเซียดอร์ทมุนด์ทีมเยือนที่ราคา1ลูกครับสุดท้ายครับ จบ 1-1 ครับโอกาสยิงอย่างเยอะครับครองบอลอย่างเยอะครับดอร์ทมุนด์ครับโอ้โหทำอะไรโบคุมไม่ได้ครับ โอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับ เสมอกันไป1-1ครับ ต่อ 1 ลูกก็เสียไปตามระเบียบครับ คู่ที่2ครับ สเปเซียเจอกับมอนซาคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอมอนซาทีมเยือนครับ สุดท้ายเป็นมอนซาครับที่บุกไปชนะได้2-0ครับ กินไปเต็มๆครับ คู่ที่3ครับแบ็กพูลเจอกับมิลวอลคู่นี้ให้ต่อมิลวอลทีมเยือนที่ราคาปอปาครับ สุดท้ายบุกไปชนะได้3-2ครับ กินไปเต็มๆครับสำหรับเมื่อวานครับเต็ม2ตัวเสียเต็ม1ตัวครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับกับตัวที่เสียเต็มครับ วันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับฟุตบอลค่อนข้างจะมีเยอะวันนี้ครับ3คู่เน้นๆครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอล วันนี้ครับผมมีเว็บดีๆมาแนะนำทุกคนครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จะไปเล่นเว็บไหนครับหรืออยากลองเปลี่ยนเว็บครับเล่นที่เดิมแล้วมันยัง ไม่ปังครับเว็บนี้เลยครับ ufa VIP ครับ ใครที่เป็นสายฟุตบอลครับคอบอลเช่นเดียวกันกับผมครับ เว็บนี้ครับบอลจบปุ๊บเคลียร์บิลปั๊บถอนเงินได้ทันทีครับใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ หวยบาคาร่าสล็อตครับสล็อตตัวดีเลยครับ bet ขั้นต่ำ50 สตางค์ครับถ้าเข้าไปเล่นตอน bonus time กำลังแตกยังไงก็แตกยับยับครับสำหรับเว็บนี้แนะนำเลยครับข้อดีมันมียังไงครับ1ครับเว็บนี้เวลาเราสมัครแล้วครับเขาจะดึงเราเข้ากลุ่ม VIP ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม บาคาร่ากลุ่มสล็อตครับหรือกลุ่มฟุตบอลเนี่ยครับ โอ้โหตัวผมครับสายฟุตบอลครับ เมื่อคืนครับเขาให้ทีเด็ดมาอีกแล้วครับในกลุ่ม VIP ครับโอลิมปิกลียงครับโอ้โหสุดท้ายเป็นลียงบุกไปชนะสตาร์บุกได้2-1กินไปเต็มๆอีกแล้วครับทีเด็ด ของกลุ่ม VIP ครับเว็บนี้ต้องบอกว่าแม่นจริงๆครับเขาอาจจะให้วันละตัว2ตัวอาจจะให้ไม่มากครับวันนี้ผมก็ยังจะไปรอชมรอตามเขาอยู่ครับวันนี้น่าจะให้เยอะครับน่าจะให้ประมาณ2คู่ครับเพราะวันนี้ฟุตบอลค่อนข้างจะเยอะครับ ข้อที่2ครับเว็บนี้มันดียังไงครับ เขามีทีมงานแนะนำคอยแนะนำเราครับตลอด 24 ชั่วโมงไม่เข้าใจตรงไหนครับมีปัญหาเกี่ยวกับการฝากถอนเงินหรือกฎกติกาการเล่นครับทักไปหาได้เลยครับตลอด 24 ชั่วโมงเขาพร้อมจะแก้ไขปัญหาให้เราครับอย่าลืมนะครับ ufa VIP ครับ @cc ตอง5ครับอย่าลืมนะครับใส่แอดด้วยนะครับ @cc ตอง5ครับรอทุกคนอยู่ครับ สำหรับคู่แรกวันนี้ครับนาโปลีเจอกับซาแลนิตาน่าเตะกันเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราเป็นฟุตบอลเกาโชซิลิอาอิตาลีครับสำหรับนาโปลีเจ้าบ้านครับอันดับ1ของตารางคะแนนตอนนี้ครับจ่าฝูงครับ31นัดที่ผ่านมาพวกเขามี78คะแนนสำหรับซาแลนิตาน่าอันดับ14ของตารางคะแนน31นัดที่ผ่านมาพวกเขามี33คะแนนนาโปลีครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะยูเวนตุสได้1-0สำหรับ ซาแลนิตาน่าทีมเยือนวันนี้ครับ นัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านถล่มซาซูโอโลไป3-0คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของซาแลนิตาน่าครับเป็นนาโปลีที่บุกไปชนะได้2-0สำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาที่นาโปลีเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครับสำหรับคู่นี้โฟกัสไปเลยครับที่ราคาสกอร์สูงครับ นาโปลีครับไม่เหลือลุ้นแชมป์อะไรแล้วครับหลังจากที่ตกรอบแชมเปี้ยนลีกไปเรียบร้อยครับเหลือแต่ถ้วยนี้ครับถ้วยลีกบอลลีกของพวกเขาครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับอีก7นัดที่เหลือครับคะแนนห่างจากอันดับ2ถึง17คะแนนครับน่าจะ ได้แชมป์ครับ อยากได้แชมป์ให้มันไวๆครับ วันนี้ครับเจอกับซาแลนิตาน่ายังไงก็ต้อง นาโปลีอยู่แล้วครับเปิดเกมลูกใส่ซาแลนิตาน่าถึงแม้ช่วงหลังครับซาแลนิตาน่า8นัดติดต่อกันแล้วครับที่พวกเขาไม่แพ้ให้กับคู่แข่งครับแต่หนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับ นาโปลีวันนี้ครับแน่นอนครับเปิดเกมลูกใส่ซาแลนิตาน่าตลอดทั้งเกมครับเหนือกว่าเห็นครับเหนือกว่าเยอะครับนาโปลีครับแต่กับราคา2ลูกผมกลัวครับผมไม่กล้าครับแต่ถ้าโฟกัสไปที่สกอร์สูงยังไงผมมองครับยิงแน่นอนครับยังไงทั้ง2ทีมครับน่าจะยิงประตูกันครับซาแลนิตาน่าก็ฟอร์มดีครับนาโปลีก็ไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โหเด็ดดวงจริงๆครับฤดูกาลนี้ครับ ซาแลนิตาน่าครับพวกเขามักจะมีปัญหาในการเล่นเป็นทีมเยือนครับมักจะเสียประตูง่ายๆครับสำหรับนาโปลีครับเกมลูกนี่ต้องบอกว่าสุดไหลลื่นอยู่แล้วครับสำหรับคู่นี้ครับผมมั่นใจสกอร์รวมอย่างน้อยๆ3ลูกมีแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับ ซัดไปเลยครับที่สกอร์สูง3ลูกครับการันตีครับ3ลูกมีแน่นอนครับคู่นี้ครับ คู่ที่2ครับ ไลซิกครับเจอกับโฮเฟนไฮครับบอล บุนเดสลีกาเยอรมันครับเตะกันเวลา 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรา ไลซิกครับเจ้าบ้านอันดับ5ของตารางคะแนน29นัดที่ผ่านมาพวกเขามี51คะแนนครับสำหรับโฮเฟนไฮครับอันดับ14ของตารางคะแนนครับ29นัดที่ผ่านมาพวกเขามี29คะแนนสำหรับไลซิกครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่น2-0สำหรับโฮเฟนไฮนัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านแพ้ให้กับโคโลนไป1-3ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของไลซิกครับเป็นไลซิกถล่มโฮเฟนไฮไป3-1ราคาวันนี้เปิดมาเป็นไลซิกต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสกอร์สูง กำแพงอยู่ที่3ลูกครับคู่นี้โฟกัสอีกแล้วครับสกอร์สูงครับมั่นใจว่าเกิดสกอร์แน่นอนครับคู่นี้ครับไลซิกวันนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดอ่ะบอลครับจัดลุ้นติด1ใน4ครับเพื่อไปเตะแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับแน่นอนครับพวกเขาเจอกับทีมที่ ต่ำชั้นกว่าทีมที่อ่อนกว่าครับพวกเขามักจะทำได้ดีครับเวลาลงเล่นในบ้านมักจะถล่มคู่แข่งได้ครับโฮฟเฟนไฮม์ครับ แน่นอนครับจุดอ่อนของพวกเขาคือเกมรับครับสุดจะรั่วจริงๆครับฤดูกาลนี้โฮฟเฟนไฮม์ค่อนข้างจะเสียประตูเยอะจริงๆครับฤดูกาลนี้ผมมองครับคู่นี้โอกาส ยิงประตูกันเยอะจริงๆครับโฮฟเฟนไฮม์ก็รั่วครับไลซิกก็รั่วครับช่วงหลังครับพอๆกันครับ สำหรับคู่นี้ผมมองครับสกอร์สูง3ลูกถึงจะมองแล้วว่ามันสูงไปครับมันแพงไปแต่ตัวผมมั่นใจครับ3ลูกมีแน่นอนครับวันนี้ครับชอบจริงๆครับสกอร์สูงครับ คู่นี้ก็เหมือนกันครับยังไงก็มาครับไลซิกครับมักจะถล่มคู่แข่งได้ครับในบ้านเวลาเจอกับทีมอ่อนๆโฮเฟนไฮม์ไม่ต้องพูดถึงครับมักจะเสียประตูครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับแต่พวกเขาก็มีทีเด็ดพอครับโฮเฟนไฮม์ที่จะยิงประตูไลซิกได้ครับคู่นี้มองแล้วครับสกอร์สูงครับมั่นใจสุดๆครับคู่นี้ครับคู่ที่2ครับไปที่สกอร์สูง3ลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่3ของวันนี้ครับโคเวนทรีซิตี้เจอกับเบอร์มิงแฮมครับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะกันเวลา3ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราโคเวนทรีครับอันดับ5ของตารางคะแนนครับ4นัดที่ผ่านมาพวกเขามี66คะแนนสำหรับเบอร์มิงแฮมครับ อันดับ17ของตารางคะแนนครับ44นัดที่ผ่านมาพวกเขามี53คะแนนครับโคเวนทรีครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านชนะเรดดิ้งไป2-1ครับสำหรับเบอร์มิงแฮมครับนัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านแพ้ให้กับแบ็กพูลไป0-1คู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของเบอร์มิงแฮมครับเสมอกันไป0-0กินกันไม่ลงครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นโคเวนทรีเจ้าบ้านครับต่อที่ราคา1ลูกครับค่อนข้างจะแพงครับโคเวนทรีวันนี้ครับแต่ราคาต้องมาประมาณนี้ครับสถานการณ์มันบีบบังคับครับโคเวนทรีต้องการการันตีครับอันดับ5ของตารางคะแนนครับเพื่อไปเตะเพย์ออฟหาอีก1ทีมครับเพื่อเลื่อนชั้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับอยากได้ตรงนี้จริงๆครับโคเวนทรีครับ โอกาสอยู่ในมือของพวกเขาครับบอลแชมเปี้ยนชิพเหลืออีก2นัดครับถ้าอีก2นัดนี้พวกเขาเก็บได้6คะแนนเต็มพวกเขาครับ ได้ไปเตะเพย์ออฟครับแน่นอนครับสำหรับเบอร์มิงแฮมฤดูกาลนี้ครับไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับตกชั้นไหมก็ไม่ตกครับ ยังไงก็รอดตกชั้นครับฤดูกาลนี้ครับเบอร์มิงแฮมครับวันนี้เล่นให้มันครบโปรแกรมไปแค่นั้นเองครับจริงๆครับของเบอร์มิงแฮมครับวันนี้ครับโคเวนทรีครับถ้าอยากไปเพย์ออฟต้องเริ่มจากนัดนี้ครับวันนี้ครับจำเป็นต้องชนะเบอร์มิงแฮมให้ได้ครับคู่นี้ผมบอกเลยครับโคเวนทรีช่วงหลังถือว่าดีครับดีเลยครับ โคเวนทรีครับไม่แพ้ให้กับคู่แข่งมา5นัดติดต่อกันแล้วครับสำหรับเบอร์มิงแฮมมาฟอร์มช่วงหลังถือว่ากระท่อนกระแท่นเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ถ้าเทียบกันฟอร์มนะครับเทียบกันสถานการณ์ตอนนี้ครับโคเวนทรียังไงก็ต้องเอาครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับสำหรับคู่นี้ผมยังเชื่อว่าเจ้าบ้านโคเวนทรีครับถึงจะต่อแพงแต่มั่นใจว่าได้กินแน่นอนครับคู่นี้ครับไปลุ้นไม่2กันยาวๆกับโคเวนทรีครับสำหรับคู่นี้คู่ที่3ให้ต่อโคเวนทรีเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับ โอเคครับสำหรับวันนี้3คู่เน้นๆครับ แต่ตัวที่ชอบที่สุดครับอยากให้เน้นหนักๆครับคู่ระหว่างอาร์เบไลซิกเจอกับโฮฟเฟนไฮครับราคาสกอร์สูง 3 ลูกครับคู่เนี้ยผมชอบจริงๆครับชอบกว่า 3 ตัวภายใน 3 ตัวนะครับผมชอบนะครับตัวนี้ครับอาร์เบไลซิกเนี่ยครับชอบที่สุดครับกับโฮฟเฟนไฮครับเจอกันวันนี้ราคาสกอร์สูงครับหนักๆได้เลยครับคู่แรกวันนี้ครับนาโปลีซาแลนิตาน่าคู่นี้ให้ไปสกอร์สูง 3 ลูกครับคู่ที่2ครับอาร์เบไลซิกเจอกับโฮฟเฟนไฮคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง 3 ลูก คู่ที่3ครับโคเวนที่เจอกับเบอร์มิงแฮมคู่นี้ให้ต่อโคเวนที่ที่ราคา 1 ลูกครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุก แล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ คนคลั่งบอล